สวัสดีนะทุกคน อันนี้ก็คือเรื่องปกติของคุณเขาเลยนะ เวลาไปต่างประเทศนะทุกคน จะต้องมีไปวิ่งเล่น แต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าคุณเขาจะวิ่งไกลหน่อย สิบกิโลเลยนะทุกคน
Wow.
คุณเขาวิ่งไปที่สนามคัมป์นูของบาร์เซโลนา แต่ว่าเข้าไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าสนามซ้อมปิด renovate
Doggy style. No te canses.
แล้วก็เหมือนว่าคุณเขาจะไปช้อปปิ้งนะทุกคน ได้รองเท้ามาใหม่ด้วย แล้วรองเท้าก็คือ so cute ไม่แน่ใจว่าซื้อเองหรือเปล่า หลังจากนั้นก็มายืนชิวๆนะทุกคน แต่คุณเขาแคปชั่นไว้ว่าจะปล้นแบงค์นะทุกคน แต่ว่ากลัวคนข้างหลังจะปล้นมากกว่า
Ciao, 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 partigiano, portami.
ส่วนอันนี้นะทุกคนขอบอกไว้ก่อนว่า เราไม่ได้ชงจิ้นนะ เราเอามาให้ดูเพราะว่าเป็นคำถามของเพื่อนๆที่ถามเยอะมาก เพราะว่าน้องก็อยู่สเปนเหมือนกันด้วย
เจอคนไทยไหม เพื่อนหนูก็คนไทยนะคะ เพื่อนหนูที่นั่งมาจากอังกฤษอะ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนเป็นคนฮ่องกง มีลุงแก่ๆไหม มีเยอะแยะเลยค่ะที่เนี่ย ทุกที่ก็ต้องมีคนแก่นะคะ <laughs> ดูถาม ดูพูด ลุงแก่ๆ หนุ่มสเปนกับหนุ่มใต้ที่ไหนหล่อกว่ากัน ก็ต้องหนุ่มใต้อยู่แล้วสิคะ ไม่มองเลยไม่เห็นเลยผู้ชายอะ ที่นี่มาเนี่ยอย่าถามหนูนะหนุ่มสเปนหล่อไหม ยังไม่ได้มองใครเลย <laughs> ล้อเล่น แต่ยังไม่เห็นจริงแบบ <coughs> มัวแต่กลัวกระเป๋าหายทุกคนมันไม่ได้มองใครอะ เดี๋ยวเอาอันนี้ อุ้ยพี่หลอนแล้วไม่มีเลย จะได้ยินเสียงผู้ชายได้ไงหนูอยู่กับผู้หญิง <laughs> หลอน ตอนนี้หนูอยู่คนเดียวด้วย หลอนผีหลอก คนเดียวด้วย เพื่อนลงไปกินข้าวด้วย หลอนเลย <laughs> ใกล้วาเลนไทน์ต้องรีบป่วย หนูลืมไปหมดแล้ววันเลนทงวาเลนไทน์งงหมดวันไหน คิดว่าผ่านไปแล้วนะคะ พอดีชีวิตมันหวานทุกวัน มันก็เลยไม่ได้สนใจวาเลนไทน์ ล้อเล่นหวานเลยวะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย